และลำดับต่อไปเป็นรายนามผู้ที่จะทอดถวายผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่หกจำนวนหกท่าน ท่านที่หนึ่งเรียนเชิญนางรุ้งลาวัลย์คำมงคุณ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านดุงเรียนเชิญครับ ท่านที่ห้าเรียนเชิญพันตำรวจโทพิทูล มินทระ สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านดุงเรียนเชิญครับและท่านที่หกเรียนเชิญคุณครูอุดมกุลวงศ์น้องชายคนที่ห้าหลวงปู่ทองมายอริโยเรียนเชิญครับ
และในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์จำนวนหกรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดที่หกจำนวนหกรูปดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลวงพ่อประสิทธิ์ ติสวังโส วัดป่าบึงโคลน อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง พระอาจารย์ทองหวน อุทโย วัดป่าเขาวงมหาวัน อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย สาม พระครูยุตตธรรมานุศาสตร์ วัดศรีสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สี่ หลวงพ่อประถมธรรมธีโร วัดป่าศรีวิไล อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ห้า พระครูวินัยปัญญาคุณ วัดป่าเหล่าหลวง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และหก พระอาจารย์สมจิตฐานาจาโร วัดเทพพิทักษ์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ขอกราบนิมนต์ครับผม ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านประวัติของหลวงพ่อทองมาย อริโย ในโอกาสนี้ขอเจริญพรเชิญนายอภิชิตถาบุตร ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้อ่านประวัติของหลวงพ่อทองมายขอเจริญพร
ขอโอกาสกราบนมัสการ ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโขลคันพระเดชพระคุณท่านพระยานสิทธาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธ์ และพระเถรานุเถระทุกรูป เรียนนายสามารถใหม่นอกนายอำเภอบ้านดุงประธานในพิธี กระผมนายอภิชิตถาบุตร ในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์สุชาติฐานรโต ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านให้เป็นผู้อ่านประวัติของท่านพระอาจารย์ทองมายอริโย หรือว่าหลวงปู่ทองมาย โดยมีชีวประวัติดังนี้ พระอาจารย์ทองไม้อริโย สกุลเดิมกุลวงศ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่ากลางทุ่ง บ้านทุ่งธนไพศาล เดิมชื่อทองไม้กุลวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนเมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แรมแปดค่ำ ตรงกับวันอังคารปีฉลู ที่บ้านคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม บิดาชื่อแฟบกุลวงศ์ หรือหลวงปู่แฟบสุภัทโท อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าดงหวาย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมอายุได้ แปดสิบแปด ปี สิบ เดือน รวมพรรษาได้ ยี่สิบเก้า พรรษา มารดาชื่อคำมากุลวงศ์ สกุลเดิมสุวรรณไตร จบการศึกษาชั้นป สี่ ที่โรงเรียนบ้านบุงเลิศ ตำบลชุมพร อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพระอาจารย์ทองไม้อริโย มีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมด สิบสอง คน เป็นชาย หก คน หญิง หก คน ดังนี้ หนึ่ง นางคำเหมือนกุลวงศ์ สอง ท่านพระอาจารย์ทองไม้อริโย สาม นางทองสายแก้วมาก ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ แม่ชีสมหมายกุลวงศ์ บวชได้ ยี่สิบเก้า พรรษา ห้า ครูอุดมกุลวงศ์ ข้าราชการครูบำนาญ หก ครูสมศักดิ์กุลวงศ์ หรือหลวงพ่อสมศักดิ์ เจ็ด ร้อยเอกภักดีกุลวงศ์ ข้าราชการทหารบำนาญ แปด ท่านพระอาจารย์ศรีธาตุฐานรโต วัดป่าดงหวาย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร บวชได้ สามสิบ พรรษา เก้า ร้อยตำรวจเอกพดุงกุลวงศ์ สิบ นางดอกช้อนอินทัง สิบเอ็ด นางอ่อนจันทร์ประเสริฐสัง และพี่น้องคนที่สิบสอง คือนางวรรณากุลวงศ์ พ่อและแม่ได้อพยพครอบครัวจากบ้านบุงเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด มาอยู่ที่อำเภอบ้านดุงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ พ่อและแม่ได้ซื้อที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านเรือน ซึ่งใกล้กับตลาดบ้านดุง และได้ไปซื้อที่ดินเพื่อทำนาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ รวมทั้งที่ตั้งวัดป่ากลางทุ่งในปัจจุบันนี้ ที่ดินหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ที่พ่อและแม่แบ่งปันให้ลูกทุกคนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ขายให้ใครคนอื่น เมื่อย้ายมาอยู่ที่อำเภอบ้านดุงใหม่ ท่านก็ได้ทำนาเป็นอาชีพเดิมของพ่อแม่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านได้แต่งงานครั้งแรกกับนางเข็มทองเนียมจันหอม เป็นคนบ้านดุงน้อย อำเภอบ้านดุง มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อนายจเดช กุลวงศ์ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี ต่อมาได้หย่าร้างกับภรรยาคนแรก แล้วทำอาชีพซ่อมวิทยุช่างไฟฟ้า เปิดร้านซ่อมที่สี่แยกบ้านโพนสูง ต่อมาได้แต่งงานกับภรรยาคนที่สอง ชื่อนางทองดีชัยสิงห์ ชาวบ้านศรีวัฒนา อำเภอบ้านดุง และต่อมา ท่านก็ได้บวชเป็นแม่ชี จำพรรษาที่วัดป่าหินร่อง มีบุตรธิดาสองคน เป็นชายชื่อเกียรติศักดิ์ กุลวงศ์อายุ สี่สิบแปด ปี และบุตรคนที่สองเป็นหญิงชื่อนางนงลักษณ์ กุลวงศ์อายุ สี่สิบห้า ปี ท่านพระอาจารย์ทองมายอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี ในวันที่ เก้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ วัดพระงามศรีมงคล ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย พระอุปัชฌาย์ชื่อพระครูศรีละขันธ์สังขรณ์ พระกรรมวาจาจารย์ ชื่อพระครูยานปรีชา พระอนุสาวนาจารย์ ชื่อพระครูวินัยทรบัวพา หรือหลวงปู่บัวพา ลำดับการจำพรรษา พรรษาที่หนึ่ง วัดป่าสารวารี บ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดหนองคาย พรรษาที่สอง วัดอรัญญิกาวาส อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี พรรษาที่สามถึงสี่ วัดอรัญญบรรพต อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย พรรษาที่ห้า วัดป่าบ้านหนองน้อย อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา พรรษาที่หก วัดป่าบ้านจำไก่ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา พรรษาที่เจ็ด วัดเขาวงมหาวัน อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย พรรษาที่แปด วัดป่าบ้านจำไก่ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา พรรษาที่เก้าถึงยี่สิบห้า วัดป่าบ้านปลายคันแท อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร พรรษาที่ยี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน คือพรรษาที่สี่สิบเจ็ด วัดป่ากลางทุ่ง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คุณงามความดีที่หลวงปู่ทองไมอริโย ได้สร้างสาธารณประโยชน์ ทำ ทำไว้ที่สงเคราะห์โลกไว้หลายอย่างดังนี้ หนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้สร้างถนนคอนกรีตทางเข้าวัดมีความกว้าง หก เมตร ยาว หนึ่ง เมตร และปรับปรุงถนนลาดยางทางเข้าวัดยาว ห้าร้อย เมตร รวมเป็นเงิน สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สอง ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านได้บริจาคปัจจัยซื้อเตียงผู้ป่วยโรงพยาบาลบ้านดุง สาม ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านได้มอบปัจจัยซื้อถังออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลบ้านดุงและโรงพยาบาลทุ่งฝนเป็นเงิน หกแสน บาท สี่ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้บริจาคปัจจัยให้กับโรงพยาบาลบ้านดุงในการซื้อเครื่องมือแพทย์ ห้า ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้สร้างห้องน้ำให้กับวัดป่าหินร่องจำนวน สิบสอง ห้อง หก ท่านได้ร่วมสร้างเจดีย์วัดป่าสารไพวัน บ้านป่าเป้าเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เจ็ด ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านได้ร่วมทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อสมทบทุนในการซื้อรถพยาบาลของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แปด ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านได้มอบรถตู้ให้กับโรงเรียนบ้านพร้าวเหนือจังหวัดหนองคายจำนวนหนึ่งคัน เก้า ท่านได้ร่วมสร้างศาลาวัดพระอาจารย์แสนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท และอื่นๆอีกมากมาย ประวัติอาการเจ็บป่วยก่อนมรณภาพ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านมีอาการปวดศีรษะ หน้ามืดตาลายและอาเจียน ในขณะที่ท่านจะปรงเกศาและสรงน้ำ แม่ชีได้ยินเสียงร้องของท่านดังมาก แม่ชีจึงไปตามหลวงพ่อสมศักดิ์ที่กุฏิ พอมาถึงกุฏิของท่าน หลวงพ่อสมศักดิ์จึงเรียกให้เปิดประตู เพราะว่าห้องน้ำนั้นล็อกประตูเอาไว้ กว่าท่านจะเปิดประตูได้ก็ประมาณสิบนาที พอเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่าท่านนอนคว่ำหน้ากับพื้นห้องน้ำ อาเจียนและปัสสาวะเต็มพื้นห้องน้ำไปหมด หลวงพ่อสมศักดิ์ตกใจมาก จากนั้นหลวงพ่อสมศักดิ์ได้อาบน้ำล้างหน้าและทำความสะอาดให้กับพระอาจารย์ทองมาย ตามเนื้อตามตัวท่านจนสะอาดดีแล้ว จึงได้อุ้มท่านออกจากห้องน้ำมานอนอยู่ที่หน้าศาลา ท่านบ่นว่าปวดศีรษะลืมตาไม่ได้ หลวงพ่อสมศักดิ์จึงถามท่านว่าจะไปโรงพยาบาลไหม ท่านบอกว่าไม่ไป จนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ท่านจึงยอมให้พาไปโรงพยาบาล หลวงพ่อสมศักดิ์จึงได้โทรศัพท์ไปเรียกรถพยาบาลมารับที่วัด พอไปถึงโรงพยาบาล แพทย์และพยาบาลบอกว่าความดันสูงมาก แพทย์จึงให้นอนพัก แต่อาการไม่ดีขึ้น แพทย์จึงให้รอดูอาการอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง อาการก็ยังเหมือนเดิม จนเวลาประมาณ สามนาฬิกา ของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แพทย์จึงนำตัวของท่านเข้าเอ็กซเรย์สมอง ปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองแตก แพทย์จึงได้อธิบายให้หลวงพ่อสมศักดิ์ฟังว่า ในสมองมีเลือดตกค้างอยู่มาก คณะแพทย์ไม่สามารถรักษาได้ จึงได้นำท่านกลับมาที่วัด ในขณะที่อยู่บนรถฉุกเฉิน ตัวเลขหน้าจอของเครื่องวัดความดันโลหิต และเครื่องวัดคลื่นหัวใจไม่ขึ้นเลย พอมาถึงวัดประมาณ ยี่สิบ นาที ท่านจึงละสังขารด้วยอาการสงบ เมื่อเวลาประมาณ หก นาฬิกา ของวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบห้า ปี สี่สิบเจ็ด พรรษา ลำดับต่อจากนี้ ผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำอนุโมทนาสาธุการเพื่อเป็นการนอบน้อมแด่สรีระสังขารขององค์หลวงปู่ทองมายอริโยพร้อมกัน สา ธุ
หลังจากที่พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรเอกเสร็จแล้วขอพระคุณเจ้าทุกรูปอย่าเพิ่งขยับออกจากที่นะจะมีพิธีประกอบขอขมาคารวะโดยพระอาจารย์ศรีธาตุจะเป็นผู้ นำกล่าวอยู่ทางตรงด้านหน้าส่วนพระ เถระที่มีพรรษาต่ำกว่าหลวงพ่อทองไม้ ไม่ต้องออกไปให้นั่งอยู่กับที่นะครับผมขอความ กรุณาหลังจากที่พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรเอกจบลงแล้วอย่าเพิ่งขยับ ในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธเจ้าวาดวัดกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรเอกขอกราบนิมนต์ครับผม ขอทุกท่านได้ประนมมือก่อนที่หลวงพ่อพิจารณาผ้า และขอนิมนต์พระอาจารย์ศรีธาตุได้ นำคณะพระสงฆ์ขอขมา หรือจะเอาไว้ก่อนที่ประชุมเพลิงก็แล้วแต่นะ
กุญแจรถกอล์ฟสองสองคันนะที่ที่ใครขอให้มาให้ เจ้าหน้าที่ด้วย ที่หน้าศาลาการเปรียญจะได้ส่งสบายใจ สำหรับหลังจากที่วางดอกไม้จันทร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะได้กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ศรีธาตุอนรโต พาหมู่คณะได้คารวะสรีระสังขารองค์หลวงพ่อทองมาอริโยเสร็จแล้วก็จะประชุมเพลิงจริงเลยนะฉะนั้น ขอประชาสัมพันธ์ให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระครูวินัยปัญญาคม จุดเพลิงจริงเลยก็จะได้เรียบร้อยให้คณะสัตยาโยมที่ยังไม่รีบก็ ดูไฟถวายเพลิงจริงแล้วก็นั่งภาวนาไปด้วย การตระเตรียมมาตรการก็ ให้เหมาะสมตามสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องโควิดช่วงนี้ก็ยังระบาดอยู่นะความเข้าใจกับ คณะสัตยาญาติโยมและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ม ติดต่อนะให้โปรด ประกาศอีกครั้งนะ รถเมื่อกี้รถกอล์ฟสองคันที่อยู่อยู่ที่ใครขอให้มาให้เจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวจะได้ส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราท่านก็จะได้กลับแล้ว ดังนั้นขอประกาศอีกครั้งหนึ่งถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ช่วยนำไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าของศาลาการเปรียญหลังใหญ่นะขอเจริญพร พระอาจารย์สมัยครับเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บดอกไม้จันทร์ใส่ถุงใส่อย่าเพิ่งไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะติดช่องไฟนะครับขอให้เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับที่อยู่โต๊ะเก่าอาจารย์สมัยครับ ให้เจ้าหน้าที่เก็บให้เตรียมใส่กล่องไว้ก่อนค่อยหลังจากที่ถวายเพลิงแล้วก็ค่อยหย่อนใส่ที่หลังนะครับ จะมีช่องไฟ ที่อยู่ด้านข้างขอให้เก็บ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์วางไว้ที่ โต๊ะเก่านะครับขอให้เจ้าหน้าที่เก็บให้เตรียมใส่กล่องไว้ก่อนนะหลังจากนั้นก็ค่อยเอาเขาหลังจากไฟไหม้จริงแล้วค่อยทยอยเผาเรื่อยๆขอเจ้าหน้าที่ลำเลียงหาที่ใส่ถุงใส่ก็ได้นะหรือว่าลังเปล่า เอามาใส่ดอกไม้จันทร์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้วางวางรอบๆที่เมรุนะช่วยกันด้วย ครับจากนี้แล้วก็คงจะให้ทางแม่ชีนะครับก่อนแล้วค่อยเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไป ก็ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ช่วยเตรียมพื้นที่สำหรับให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเข้าวางดอกไม้จันทร์ด้วยนะครับ ว่าจะเข้าทางด้านไหนและออกทางด้านไหนไปในทางทิศเดียวกัน เพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
อ่า ผ่านพ้นไป ด้วย ความอบอุ่น กับความร้อนกับความอบอุ่นนี่อบอุ่นใจ ดีใจ โมทนาใจ เชื่อมชื่นในใจ ที่เราได้มีสามัคคี ทีนี้ไอ้ร้อนเนี่ยมันร้อนตะวันนะเรื่องของเขา นะครับในนามของอริยนุศิษย์ทั้งหลาย ขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ขอบพระคุณนะครับโมทนา ที่ได้มาร่วม ในครั้งนี้ หลวงพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับจากทั้งใกล้ทั้งไกล ในนามเก้ากระผม และแม่งานทุกๆท่าน ญาติพี่น้องทุกๆคน ของหลวงปู่ทองมา ขอขอบคุณขอบบุญโมทนา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เมตตามา ในงานครั้งนี้ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับนี่ถือว่าพวกเราได้ คิดฮอดคิดถึงกัน ในนามของฆราวาส ในนามของพระสงฆ์องค์เจ้า นะครับอ่าแม่ชีแม่ชีต่อมาเลยแม่ชีต่อมาเลย นะไม่มีปัญหา เออ
หายออกครั้งเดียวเลยครับค่อยบ่เบียดกันน่ะ
มาด้วยกัน คารวะนี้ตอนที่จะจุดเผาจริงอ่า ใช่ใช่ใช่ มันดูดูแบบสวยงาม นะดูแบบสวยงามไม่มีที่ ด้านไหนเลยเนี่ยเวียนเลย เวียนกันเลย จะเวียนขวาเวียนซ้ายก็เวียนกันเลยจะไปชนกันก็แล้วกัน เพราะเราไม่มีบันไดขึ้นแบบธรรมดา เรามีบริเวณกว้างนะญาติโยม ใจเฮ้า ไปตั้งใจมาทำบุญกุศลเพิ่นเทศให้ฟังเบิด หลวงตายิ่งเพิ่นเทศถือใจนั่งศรัทธานี่มันเกิดยาก กว่าจะเกิดถ้ามันเกิดแล้วก็รักษาไว้ ในทางที่ดีที่งามรักษาไว้ อย่างนี้แหละคือการเป็นการตาย พวกเราไม่ได้ขาดกันโยมล่วงลับพระล่วงลับ ก็ได้ใช้กันอย่างนี้แหละ โฮมพร้อมทรงสการ นี่เป็นของโบราณที่เรามีน้ำใจ การบำเพ็ญกุศลบุญ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคือกัน
เออบอกว่ากูสิเกิดฮ้อน
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ หลังจากที่เราได้วางดอกไม้จันทน์เสร็จก็จะไปคารวะแล้วก็จุดถวายเพลิงจริงเลย หลังจากนั้นก็จะมีกำหนดการ ก็จะมีการเทศน์หนึ่งกันกัน โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระสุนทรธรรมานุศาสตร์หรือพระอาจารย์ทองภูลการจโน จะเป็นองค์แสดงธรรม ถ้าจะให้ดีก็การจะปรับเปลี่ยนขึ้นมาให้ ช่วงที่ถวายเพลิงจริงแล้วก็ นิมนต์องค์หลวงพ่อแสดงธรรมเลยญาติโยมคนใดที่จะรอฟังธรรมก็ขอเจริญพรได้คนที่ติดภารกิจก็ขอเจริญพรกลับโดยสวัสดิภาพน่าจะเรียบร้อยเพราะปรับเปลี่ยนถ้านิมนต์องค์หลวงพ่อเทศเวลา สิบห้านาฬิกาแล้วเอสิบเจ็ดขอโทษพอสิบเจ็ดก็ห้าโมง ญาติโยมก็จะได้กลับไปแต่ว่าถ้าเทศหน้าไฟนี่ ญาติโยมก็จะได้ไม่เดิน ขวักไขว่วุ่นวาย ก็จะได้ดู ฟังเทศน์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปด้วยแล้วก็ดูไฟที่ถวายเพลิงสรีระครั้งสังขารครั้งสุดท้ายขององค์หลวงพ่อทองมาอริโยด้วย วันนี้หลวงพ่อได้แสดงธรรมอย่างหนึ่งให้เราได้ดูก็คือกฎแห่งไตรลักษณ์ฉะนั้นตีไว้ประมาณนี้ช่วงนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามเท่านั้นยังยังไม่ถือว่าค่ำฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ให้คณะสัตยาญาติโยมได้รับทราบนะวางดอกไม้จันทน์เสร็จก็อย่าเพิ่งกลับ รอฟังธรรมองค์แม่ครูบาอาจารย์ก่อนอย่าเพิ่งกลับนะ
นั่นนั่นสร้างนั่นเจ้าของผู้คนจีนนั่นน่ะ หัวโตเนี่ยถามเราออก
เคลียร์เสร็จได้ยังครับเจ้าหน้าที่ขอลงก่อนได้ไหมแล้วก็คารวะเลยเรียบร้อยภาพก็จะพอสวยนะครับขอนวลเลยนะครับ อ่าญาติโยมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอย่าเพิ่งกลับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คารวะก่อน นั่งรอบๆเลยครับนั่งรอบๆเลย นิมนต์นะครับหมู่คณะครับนิมนต์เลยนิมนต์ที่ด้านหน้าเลยครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาเทนะ ราวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต เท เรปมาเทนะ ราวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต เท เรปมาเทนะ ราวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต